สวัสดีค่ะ มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับ channel นี้ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็มาเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันเนาะ คลิปนี้ก็เป็นแบบ random เหมือนเดิมนะคะ random มีแค่กองไพ่กองเดียวไม่ต้องเลือกนะคะ การอ่านแบบ random อย่างที่บอกไว้ทุกคลิปเลย เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมเนาะ เพราะฉะนั้นก็คงจะไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้นะคะ อาจจะมีตรงบ้างบางส่วนบางตอน หรืออาจจะไม่ตรงเลยนะ ถ้าเราอ่านออกมาไม่ตรงไม่ถูกใจยังไงนะคะ ก็อย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นเนาะ แล้วก็ไม่อยากให้อินมากนะคะ แล้วก็ถ้ามันไม่ตรงพยายามอย่าโยงเข้าหาเรื่องตัวเองเนาะ ปล่อยผ่านนะคะ ฟังเป็นแนวทางเนาะ หัวข้อของคลิปนี้นะคะก็คือ เขาอยากจะบอกคุณว่าคนที่เขาคิดถึงมากที่สุดตอนนี้คือคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะ จะใช่คนที่คุณคิดถึงอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ฟังเป็น story story หนึ่งแล้วกันเนาะ ฟังเป็นเพื่อนกันไปนะคะ ก่อนอื่นก่อนจะไปดูเขาเรามาดูคุณก่อน เรามาดูคุณก่อนนะคะ ว่าคุณเกิดธาตุราศีอะไรลักษณะนิสัยเป็นยังไงนะคะ ถ้าธาตุราศีไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ ฟังต่อได้เลยเนาะขอดูธาตุราศีลักษณะนิสัยตัวตนของคุณนะคะ โอ้ คุณเกิดราศีมังกร แฮงแมน แล้วก็ Six of Coins ราศีพฤษภมังกรกันนะคะธาตุดินพฤษภมังกรกันเนาะ คุณเป็นคนที่มีความคิดแปลกแหวกแนวจากคนอื่น คิดเยอะคิดแยะคิดพิเคราะห์พินิจแยกแยะมากมาย คิดจนตกตะกอนก่อน แล้วถึงจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ถ้าเกิดว่าคุณคิดอะไรไม่ออกอ่ะ คุณก็จะพยายาม พยายามอ่ะ พยายามคิดให้มันจนคิดจนออกอ่ะ ถ้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย คุณจะไม่ปล่อยปัญหาทิ้งไว้ คุณจะคิดหาทางแก้ไขปัญหาจนแบบว่ามันต้องไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ย ถึงจะใช้เวลานานหน่อยก็ไม่เป็นไร เป็นคนที่จะลงมือทำอะไรแล้วคิดนานนะคะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าคิดนานเพราะว่าเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ แต่จะต้องแบบว่า คิดคิดให้มันรอบคอบเออประมาณแบบนั้นน่ะคิดว่าเออผลที่ตามมาถ้าทำแล้วผลที่ตามมาจะเป็นแบบไหนแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมมีผลกระทบอะไร กับ ตัวเราหรือกับคนอื่นหรือกับอะไรใครรอบข้างบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออคุณเป็นคนที่คิดเยอะนะคะแต่ไม่ใช่ว่าคิด คิดจนเครียดคิดจนคิดแล้วเอามาเครียดแล้วก็หาทางออกไม่ได้แบบนั้นไม่ใช่เนาะ อืมเป็นคนที่ใจดีใจบุญนะคะให้โอกาสคนชอบช่วยเหลือคนบางคนนี่คุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับจิตอาสาค่ะเป็นงาน volunteer เป็นงานที่ไม่ได้รับผลตอบแทนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ใบนี้มันเหมือนมีผลตอบแทนเนาะ มีข้อแลกเปลี่ยนแต่จริงๆแล้วเราคิดว่าไม่น่าใช่ เอ่อ Six of Coins อ่ะ ในความรู้สึกของเราอ่ะคือเป็นคนที่ให้ เป็นผู้ที่ให้โดยที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรนะคะเออไม่ใช่ว่าแบบ ถ้าไม่ได้ผลตอบแทนก็คือไม่ทำแบบนั้นไม่ใช่คุณชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แต่เวลาคุณทำอะไรอ่ะคุณค่อนข้างค่อนข้างนะส่วนใหญ่แล้วจะค่อนข้างแบบ เอ่อลุ่มหลง อืมกับสิ่งสิ่งนั้นคือลุ่มหลงจนบางครั้งบางทีลืมนึกถึงคนรอบข้างไปเลย ไม่ใช่ว่าดื้อนะแต่คือลืมนึกอะ ลืมที่จะแคร์ความรู้สึกของคนรอบข้างแบบนี้ไปเลยก็ได้นะคะ ทำอะไรแล้วคือหลงอะมัวเมาอะถ้าเป็นแฟนคลับของใครนี่คือจะแบบโอ้สุดฤทธิ์สุดเดชอะตามไปทุกที่คอย support เขาทุกที่ทุกอย่างอะไรประมาณอย่างนั้นเลยนะคะ บางคนอาจจะชอบ เช็คเรตติ้งตัวเองด้วยก็ได้นะโอ้อย่างนี้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตนของคุณนะจริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่ชอบงานศิลปะงานอะไรที่มันสร้างสรรค์นะคะ มีความคิดแปลกแหวกแนวจากคนอื่นเนาะ คนอื่นคิดไม่ได้แต่คุณคิดได้ประมาณแบบนี้นะคะ ทีนี้เราไปดูเขาคนนั้นนะ เราไปดูเขาคนนั้นสิ เขาเกิดธาตุราศีอะไร ถ้าคุณมีถ้าคุณมีแฟนนะคุณจะติดแฟนมากเลยอะ เป็นแบบไปไหนไปด้วย skinship อะไรอะจะหลงแฟนง่ายอะ มาดูเขานะ เขาเป็น Four of Wands High Priestess พลังงานของคุณกับเขาสลับกันได้นะคะแล้วก็ The Moon นะ เขาอาจจะเกิดราศีมีนนะคะ เอ่อคนเกิดราศีเอ่อคนเกิด ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็คนเกิดวันจันทร์ก็ได้ เขาเป็นคนที่ ดูเป็นคนที่เก่งนะ เก่งมีความรู้มีความสามารถนะคะ แต่ไม่ขี้อวด เป็นคนที่ชอบใฝ่หาความรู้ด้วยนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบโชว์พาวตัวเองว่ามีความรู้เก่งด้านไหน แต่จะใช้ความรู้ความสามารถความเก่งของตัวเองในทางที่ถูกที่ควร เอ่อ เขาเรียกว่าถูกกาลเทศะประมาณแบบนั้น เลยกลายเป็นคนที่ดู ลึกลับ สำหรับคนอื่น เพราะเก็บความสามารถเก็บความรู้ของตัวเอง แล้วคือบางครั้งคือแบบเหมือน ปล่อยออกมาหน่อยๆ อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้คนที่ ได้พูดได้คุยได้พบได้เจอเนี่ยรู้สึกว่าก็มีของดีในตัวนี่อย่างเงี้ย เออ เป็นอะไรที่ น่า น่าค้นหาจังเลยคนคนนี้ประมาณแบบนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ขี้ระแวงสงสัยช่างสังเกต อืม นั่นนี่นู่นนี่คือจะจับ ไม่ใช่ว่าจับผิดนะ จับสังเกตคนอื่นได้ดีอ่ะ เป็นคนมีเซนส์ ลางสังหรณ์แม่นฝันแม่น บางคนอ่านใจคนออก บางคนนี่คือแบบ เออ พูดคุยกันแค่ไม่กี่ครั้งอ่ะ คุณก็ดูออกแล้วว่าเขาเป็นคนแบบไหนคบได้หรือคบไม่ได้ประมาณแบบนี้เลยนะคะ อืม แล้วก็เป็นคนที่อารมณ์ ขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์เหวี่ยงวีน เออ คนรอบข้างนี่จะเข้า เข้าถึงคุณยากเพราะเรื่องอารมณ์ของคุณด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้มาอารมณ์ไหน อารมณ์แปรปรวนว่างั้นเถอะเนาะ เหมือนน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะ พระจันทร์อ่ะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ จริงๆแล้ว no สน no care นะ คุณอ่ะเป็นคน มีโลกส่วนตัวของคุณเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าโลกส่วนตัวสูงปรี๊ดเพดานสูงปรี๊ดขนาดนั้นก็ไม่ใช่นะคะ แต่ว่ามี comfort zone ของตัวเอง ใครอย่าล้ำเส้นมากเกินไปประมาณแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้สนใจใครเยอะอะค่ะ ไม่ค่อยจะสนใจ no สน no care คนอื่นเขาจะพูดเขาจะ บลาบลาบลาอะไรเรื่องของคุณก็ไม่อยากสนใจอะไรประมาณแบบนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ เอ่อมีความมั่นคงในชีวิตนะ เป็นคนที่ใฝ่หา เรียกได้ว่าใฝ่หาดีกว่าใฝ่หาความมั่นคงในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะคะ หน้าที่การงานการใช้ชีวิตใดๆก็แล้วแต่ขอให้ชีวิตมีความมั่นคง ขอให้ได้ประสบความสำเร็จในชีวิต ขอให้มันเป็นไปได้ตามที่ ตั้งเป้าไว้ประมาณแบบนั้นนะ นะคะ เป็นคนที่มีความพยายามด้วยเนาะ ไม่ใช่คุณสิเขา เออเขา นั่นแหละ เป็นคนที่เข้าถึงยากนิดนึงนะ เขาคนนั้นน่ะนะคะ โอเค ชอบพูดสลับกันอยู่เรื่อยเลย คุณคุณกับเขาเนี่ย แต่พลังงานของคุณกับเขาสลับกันได้นะ ทีนี้เรามาดูเนื้อเรื่องเนาะ เรามาดูเนื้อเรื่องว่า คนที่เขาอยากบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณมากที่สุดเลยตอนนี้ เรื่องราวของคุณกับเขาจะเป็นประมาณไหนนะคะ ขอดูเรื่องราวก่อน เอา ขอใบแรกก่อน เอ้าทำไม The Tower ปริ้นออกมาใบแรกเลยคะ มีเหตุการณ์อะไรแบบเซอร์ไพรส์ เหตุการณ์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ Queen of Wands Chariot The Star Nine of Coins <coughs> คุณกับเขาเจอกันโดยบังเอิญจากการเดินทางหรือเปล่า พอเขาเห็นคุณปุ๊บเขาหลงเสน่ห์คุณเลยนะ ว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อะ เป็น Queen of Wands เป็นคนที่เก่งมีเสน่ห์มี sex appeal นะคะ Knight of Wands มี passion อยู่กับคุณมากมายเลยนะคะ The Fool Four of Coins Hierophant Six of Cups นู่นเป็นคนเก่ากันเหรอ แล้วก็ Ace of Swords นะคะ เป็นคนรู้จักกันเหรอ เป็นเพื่อนเก่า เป็นคนเก่าๆของกันและกันหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เป็นคนเก่าๆของกันและกันก็เป็นเพื่อนเก่าที่รู้จักกันมานะคะ เป็นเพื่อนสมัยอนุบาลประถมมัธยมอะไรใดๆก็แล้วแต่ หรือเป็นคนที่คุ้นเคยกันมาก่อนนะคะ แล้วก็โอ้ยบังเอิญได้มาเจอกันจากการเดินทางก็ได้นะคะ พอเขาเจอคุณเนี่ย เราคิดว่า โอ้ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ดูโดดเด่นอ่ะ อืม เป็น The Star เป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมที่คุณอยู่ เป็นคนที่ดูดีมีออร่าราศีนะคะ อาจจะแบบโอ้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ดูเซ็กซี่ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะดูแบบ อุ๊ย หล่อกระชากใจอะไรประมาณแบบนั้นน่ะ ใครเห็นใครก็ต้องมอง ใครเห็นก็ต้องเหลียวหลังมองประมาณแบบเนี้ย อืม บางคนอาจจะมีชื่อเสียงนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งด้วย เรารู้สึกว่าเขาประทับใจนะ ถ้าเกิดว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนรักเก่าของคุณนะ เขาประทับใจในตัวของคุณนะคะ แล้วเขาก็ โอ้ ดูแล้วคุณเป็นคนที่เก่ง ทำงานเก่งหาเงินเก่ง อยู่ได้ด้วยแบบตัวเองนะคะ เราคิดว่าคุณกับเขาน่าจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วนะ อืม คุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องให้ใครมา support คุณ คุณหาเงินเองได้อะไรอย่างเงี้ย มีชีวิตเป็นของตัวเอง มีทางเป็นของตัวเองนะคะ ดูเป็นคนอารมณ์ดีประมาณนั้นเลยนะ แล้ว แต่ถ้าเขาเป็นคนเก่าของคุณน่ะ เขาอะ อยากมาหาคุณนะ เราว่า น่าจะไม่ได้เจอกันบ่อยเนาะอาจจะอยู่ห่างกันเนาะถึงว่าไพ่ของความห่างมันยังไม่ขึ้นแต่ว่า The Chariot ขึ้นมา ก็อาจจะเป็นตัวคุณที่ต้องได้เดินทางอยู่บ่อยๆอะ เดินทางไปนั่นไปนี่ นะคะ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ชีพจรลงเท้า เขาก็คงจะอยากเจอคุณบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยากมีเวลาได้อยู่ด้วยกันบ่อยๆอืมไม่อยากห่างกัน แต่นั่นมันก็คือเป็นเป็นทางของคุณอะไรประมาณแบบนี้ ตัวเขาอะ น่าจะเป็นครูบาอาจารย์เนาะขึ้นมาตัวเขาขึ้นมาเป็น High Priestess แล้วก็ The Hierophant ขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเขาด้วยก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่ มีความรู้ดี มีความรู้เยอะ สามารถที่จะสั่งสอนอบรมคนอื่นได้เป็นเป็น ระดับครูบาอาจารย์แบบนี้ก็ได้นะคะ มีคนที่นับหน้าถือตา เป็นที่นับถือของลูกศิษย์ลูกหาอะไรประมาณแบบนี้นะคะ อืม เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เคร่งในศาสนาของเขาอยู่เหมือนกันนะ ไม่ว่าเขาจะนับถือศาสนาอะไรก็ตามนะคะ เรามาดูต่อ ไพ่ใต้สำรับเป็น Ace of Swords เนาะ เหมือน เขามีความชัดเจนอะ เขาเขาชัดเจนในความคิดความรู้สึกของเขานะคะ ค่อนข้างเป็นคนชัดเจนอยู่นะ The High Priestess เนี่ยเพิ่งพูดเมื่อกี้เลยตัวเขาออกมาแล้ว แต่เขาก็เป็นคนที่ขี้สงสัยนะ ขี้ระแวงขี้สงสัย ชอบสังเกต เป็นคนขี้สังเกตด้วยนะคะ Judgment Seven of Cups คุณน่าจะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะอยู่นะคะ The Wheel of Fortune ไพ่ของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะสามใบนะมันเป็นเหมือนเป็น โชคชะตาของคุณกับเขานะคะ เขาคิดถึงคุณ เออทำไมเขาถึงคิดถึงคุณเรามีความรู้สึกว่านั่นแหละมันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยจะได้เจอกัน มีใครบางคนที่ต้องได้เดินทางอยู่บ่อยๆคนที่มีชื่อเสียงอ่ะ มันเป็นอาจจะเป็นงานของคุณน่ะที่จะต้องได้เดินทางอยู่บ่อยๆไม่ได้อยู่กับที่มันก็เลยไม่ค่อยจะได้เจอกันสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ Seven of Wands นะคะ Ace of Coins อยากจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ ศึกษาดูใจกันมานานแล้วนะ เราคิดว่านะ ถ้าเป็นคนเก่าของคุณเนี่ย ศึกษาดูใจกันมานานแล้วต่างคนต่าง รู้จักกันดีพอแล้วอะเรารู้สึกแบบนั้นนะคะ อืม อันนี้ Strength นะคะ Eight of Coin นะ The Lover เนี่ย รู้จักรู้ใจกันมานานแล้วนะคะ ให้ความชัดเจนซึ่งกันและกันแล้วนะ อืม คู่ของคุณกับเขาอะค่ะ เท่าที่ขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้บ่งบอกว่าคุณกับเขาเลิกหรือตัดจบหรืออะไรที่มันไม่ดีอะยังไม่มีไพ่ของเรื่องไม่ดีขึ้นมาเลยนะ เอ่อ แต่เป็นคนเก่าอะหมายถึงแบบ เรียกได้ว่าเป็นคนที่คุ้นเคยอะคือรู้จักรู้ใจกันมานานแล้วแบบนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมั่นคงในความรู้สึกของกันและกันแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ มีเวลาที่มีปัญหาอะไรต่างคนก็ต่างพยายามประนีประนอมเข้าหากันมากกว่า อืม ต่างคนต่างมีเซนส์ ตัวคุณมีเซนส์ คุณน่าจะรู้ดีว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ อืม นะ เป็นคนที่มีความชัดเจนนะคะ ตัวคุณก็เป็นคนที่มีความชัดเจนเหมือนกันนะ มาดูต่อซิ Seven of Coin Knight of Coin The Moon อันนี้ตัวเขา Three of Swords เออ เกิดความรู้สึก น้อยอกน้อยใจเสียใจนะคะ คิดถึง คิดถึงอ่ะ ก็เขาคิดถึงคุณอ่ะ อืม ไม่ได้เจอกันไง Three of Swords เนี่ยเรามีความรู้สึกว่า ด้วยความคิดถึงอ่ะ มันก็ทำให้เขาปวดใจอ่ะ เออ ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้ใช้ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน อืม คุณอาจจะทำงานหนักก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายเขาก็ได้ที่ต่างคนต่างทำงานนะ ทำงานหนักกันทั้งคู่ แล้วไม่มีเวลา ไม่ได้มีเวลาที่จะได้มาเจอกันแบบนี้ก็ได้นะคะ Page of Wands นะคะ Page of Coin เขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ เพราะไพ่เพจขึ้นมาสาม สามใบติดกันเลยอะ แล้วก็ Page of Cups นะคะ Eight of Cups Nine of Cups เนี่ยรอ รอการเติมเต็มอยู่ Eight of Cups นี่เรามีความรู้สึกว่า ก็มันจำเป็นที่จะต้องห่างกัน มันไม่ใช่แบบว่าจะตัดจบหรือมีเรื่องราวอะไรที่ต้องทำให้คุณกับเขาห่างกันแบบนั้น แต่มันเป็นความจำเป็นในเรื่องของงาน เรื่อง ในเรื่องของการใช้ชีวิตที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ย คิดต่างเราคิดว่าต่างคนน่ะรักกัน ต่างคนต่างคิดถึงกัน แต่ด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่างที่ยังไม่ใช้ เออ ยังไม่ใช้ ยังไม่สามารถที่จะมาเจอกันได้อะไรประมาณแบบนี้นะคะ รอวันที่จะได้มาเจอกัน รอวันที่จะเปลี่ยนสถานะ รอวันที่จะแบบ เออ ปรับเปลี่ยนชีวิตให้มันลงตัวมากกว่านี้ แบบนี้ อืม เขามี energy ของความเป็นเด็กนะคะ คนคนนี้ แล้วเขาก็มีเซนส์เหมือนกันนะ Page of Cup อะค่ะ เป็นคนที่มีเซนส์แต่ว่ามี energy ของความเป็นเด็กนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ ถึงจะ เอ่อ เป็นคนที่ดูลึกลับอะ แต่ไม่ใช่เป็นคนที่ดูนิ่งจนเข้าถึงยากแบบนั้นไม่ใช่นะ เป็นคนที่มี energy ของเด็ก เป็นคนที่ดูสดใสละค่ะ นะ เวลา เวลาที่เขาอยู่กับคุณอะ เขาจะ เขาจะมี energy ของเด็กอะ แต่ถ้าเวลาอยู่กับคนอื่น เขาอาจจะดูแบบ เออ มี มี safe zone ของเขา ตั้งกำแพงขึ้นมานิดนึง อะไรประมาณแบบนี้ เขาไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตเขาเยอะเกินไปประมาณนั้นนะคะ แต่เขาเป็นคนที่กระตือรือร้นนะ อืม เป็นคนที่มี passion นะคะ ไม่หมด passion กับอะไรง่ายๆ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ มีอะไรไม่รู้เยอะแยะ ทำเยอะแยะมากมายในหัวนะคะ พยายามสร้างฐานะ เหมือนตอนเนี้ย เหมือนเขาพยายามสร้างฐานะของเขา เออ ให้แบบว่ามันมีฐานะอะไรที่มันมั่นคงมากกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากจะเปลี่ยนชีวิตนะ ปรับปรุงปรับเปลี่ยนชีวิตให้ดีกว่านี้นะคะ รวมถึงความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาด้วยเนาะ ช่วงนี้ Ace of Wands เนี่ยมันเขาอยากประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ อยากประสบความสำเร็จในชีวิต Six of Coins คิดถึงมากมายนะคะ เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย คิดถึงคุณมากมากนะ Two of Wands นะคะ Devil แล้วก็ Two of Wands แล้วก็ Ace of Cups รักมากนะคะ รักล้นใจ รักล้นแก้ว ล้นถ้วยเลยนะ อยากจะคอย support คุณนะคะ อยากจะอยู่คอย support คุณนะ เนี่ย อยากจะเป็นผู้ชนะสิบทิศนะคะ เขาจะเรียกว่าเขาจะเป็นคนที่แบบชนะใจคุณน่ะ เป็น เป็นคนที่คุณให้ความไว้ใจ เป็นคนที่คุณ เอ่อ มั่นใจในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย เขาจะต้องทำสำเร็จได้ ประมาณนั้น Two of Cups ขึ้นมานะคะ ต่างคนต่างรักกันเป็นคู่กันนะ นะ Page of Swords นะคะ Justice นะ แล้วก็ The Emperor เขาจะต้องเป็น The Emperor ให้ได้นะคะ แล้วก็โอ้ The Sun ไพ่ขึ้นมาดีมากเลย ชีวิตของเขาจะต้องดีขึ้นกว่านี้ เขาจะต้องเป็นแบบ เอ่อ ขึ้นมาในระดับผู้นำ ผู้บริหารให้ได้ ชีวิตเขาจะต้องแบบ มั่นคง มีความรุ่งเรืองสดใสมากกว่านี้ เขาจะทำได้นะคะ เพราะไพ่มันขึ้นมาแบบนี้นะ ตอนนี้เขาอาจจะแบบ เออ กำลังไต่เต้า กำลัง สร้างฐานะของตัวเขาขึ้นมาเองก่อน สักวันหนึ่งถ้าเขา เป็นผู้ชนะอะ ถ้าเขาทำสำเร็จอะ ชีวิตของเขาจะดีขึ้น แล้วมันก็จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นด้วย ที่เราคิดว่าที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้ ก็ไม่ใช่แค่เฉพาะตัวเขาคนเดียว เออ ทำเผื่ออนาคตของคุณกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้คุณเป็นเดอะสตาร์อยู่ไงนะ ขอสรุปนะคะ Temperance Ten of Cups Eight of Swords Four of Cups Three of Coins Five of Wands Eight of Wands ให้สรุปนะ มันไม่มีอะไรที่น่ากลัวนะคะ <laughs> Eight of Swords Eight of Swords กับอะไรเนี่ย Five of Wands เนี่ย มันเราคิดว่านะ เราเก็บ เราเก็บอันนี้ไว้ เดี๋ยวเราเก็บ The Sun ไว้ เราคิดว่านะคะ คุณกับเขาอ่ะ อาจจะมีความแตกต่างกัน นะ อาจจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันบ้าง เพราะต่างคนน่ะ ต่างก็ไม่ได้เจอกัน ต่างคนก็ต่างทำงาน ต่างคนก็ต่างมีเป้าหมายของตัวเอง แต่เขาไม่ได้ลืมคุณ นะ เราคิดว่าคุณกับเขาไม่ได้พักความสัมพันธ์ หรือความสัมพันธ์มันไม่ได้ มันไม่ได้เลิกรา นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ได้ถูกแช่แข็ง แต่มันอาจจะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน ก็ได้นะคะ เออ เขาพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างมันลงตัว เขาอยากเป็นครอบครัว เขาอยากมีชีวิตครอบครัวกับคุณ นะ เขาถึงพยายาม ทำให้ชีวิตของเขาอ่ะ มันดีขึ้นกว่านี้ พยายามทำให้ชีวิตของเขามีความมั่นคง แล้วก็ประสบความสำเร็จ ในทุกๆอย่าง อืม เหมือนเขาไม่อยาก เขา เขาให้เกียรติคุณน่ะ เขาไม่อยากทำให้คุณผิดหวังในตัวของเขา แล้วก็ ไม่ใช่ว่าเขาด้อยค่าตัวเองนะ แต่เขาจะพยายาม เอ่อ ผลักตัวเองขึ้นมาให้แบบว่า ให้คุณได้ภูมิใจในตัวเขาอะไรประมาณแบบนั้นน่ะ นะคะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนมันอึดอัดมากเลย ความรู้สึกตอนนี้มันคิดถึงมาก มันไม่รู้จะทำยังไง ก็มันมาหาไม่ได้ มันเจอกันไม่ได้ ต่างคนต่างอาจจะไม่มีเวลาที่มันลงตัวก็ได้นะคะ Five of Wands เนี่ยอาจจะเป็นแบบนั้นนะคะ หาเวลาลงตัวที่จะมาเจอกันบ่อยๆ ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ไม่ได้เปิดใจให้ใครรอคุณคนเดียว มีแค่คุณคนเดียวแหละ นะคะ อยากมีเวลาอยู่ด้วยกันมีอะไรก็ตอนนี้ก็ทำได้แค่ เอ่อพูดคุยสื่อสารกันเนาะแชทกันเนาะวิดีโอคอลกันเนาะอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันตัวเป็นๆไม่ค่อยได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันจริงๆอะไรอย่างนี้นะคะนั่นแหละเป็นความอึดอัดของเขาแล้วเขาอยากจะบอกคุณว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากที่สุด อืม เราคิดว่าเป็นแบบนี้นะคะ รอเวลาเนาะรอเวลา ทีนี้เรามาดูข้อความของเขาดีกว่า มาดูข้อความโรแมนติกโรแมนติกนะ เขาอยากบอกคุณว่า เราจะเอา The Sun ไว้ตรงนี้ ชีวิตของคุณกับเขาอ่ะจะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะ ถ้าชีวิตของเขารุ่งเรืองรุ่งโรจน์แล้ว ก็จะนำพาให้ชีวิตของคุณรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ด้วยเหมือนกันนะ ข้อความของเขาเขาอยากบอกคุณว่าอะไรนะคะ เขาบอกว่าความจริงใจของคุณนะแล้วก็ความอ่อนแอความเปราะบางอะไรของคุณเนี่ยมันทำให้เขากลัวแต่ก็มีเสน่ห์แรงดึงดูดในเวลาเดียวกันนะคะ เขาบอกว่าขอบคุณนะที่อยู่ข้างๆเขาในวันที่เขาต้องการคุณมากที่สุดอืม เขาเขียนจดหมายน้อย เขาเขียนจดหมายน้อย แต่เขาไม่กล้าให้คุณดูเออ ไม่รู้เขาอยากจะบอกอะไรจดหมายน้อยของเขา อันนี้เขาบอกว่าเขาเห็นถึงภูมิปัญญาข้างในของคุณจริงๆนะมันเป็นเสน่ห์มากเลยเป็นเสน่ห์แรงดึงดูด สำหรับเขามากเลยนะคะ คุณเป็นคนเดียวนะที่ จัดการเขาได้เออ เวลาที่เขาอารมณ์ร้อนน่ะนะคะ คุณทำให้เขาอารมณ์เย็นลงทำให้เขาใจเย็นลงได้มีแค่คุณคนเดียวที่ทำได้นะเขาว่างั้น ทีนี้เรามาดู Romance Angel นะ Romance Angel บอกว่า Retreat โอ้ถ้าได้กลับมาเจอกันนะถ้าได้เจอกันครั้งต่อไปนะคุณกับเขานี่ก็คือแบบว่าโลกทั้งโลกมีแค่เราสองคน <laughs> เออจริงๆ จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้มันคุ้มอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห มีเกณฑ์แต่งงานนะคะ มีเกณฑ์ได้แต่งงานนะคะ make the effort เวลาเจอกันเวลาได้อยู่ด้วยกัน ให้แสดงความรักออกไปให้เต็มที่เลยนะให้สมกับความคิดถึงนะคะอืม เขาคงจะไม่ยอมให้คุณไปไหนเลยล่ะ อืม เนี่ยเขาบอกว่าอย่าติดเสพติดกับอะไรมากเกินไปนะ อาจจะเป็นของเรื่องงานเนาะ อย่าเสพติดกับอะไรมากเกินไป บางครั้งบางทีมันก็มีผลกระทบกับความรักความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ มาดูอันนี้ซิเขาบอกว่า ให้รู้จักขอบคุณด้วยนะคะ ทุกอย่างนะคะที่หัวใจคุณปรารถนานะ เตรียมพูดคำว่าขอบคุณได้เลยนะคะ กับสิ่งที่คุณร้องขอกำลังจะเข้ามานะคะ คุณกำลังจะได้รับเร็วๆนี้นะคะ สิ่งสิ่งนั้นนะ ที่คุณปรารถนาคุณคู่ควรที่จะได้รับนะคะ อันนี้เขาบอกว่า สัญชาตญาณของคุณน่ะ รู้นะว่าอันไหนที่มันใช่สำหรับคุณนะคะ แล้วคุณก็มี power พอที่จะ say no หรือ say yes เออ คุณจะ say no หรือคุณจะเดินจากไป คุณจะเดินออกไป คุณไม่โอเค คุณไม่ยอมรับ เออ แต่ถ้าเขารักเขาทำเพื่อคุณแบบนี้ คุณยังจะ say no อยู่หรือเปล่า อืม นี่เขาบอก twin flame คุณกับเขาคือ twin flame นะ เรามาดูอันนี้อีกอัน ขออีกสามใบนะคะ จะมีเวลาได้พักผ่อนนะ ทำงานมาเยอะมาแยะแล้วนะคะ จะได้พักผ่อนบ้างนะ เนี่ย ขยันทำงานนะคะ คิดว่าทั้งคู่อ่ะ ขยันทำงานนะคะ เออ จะได้ตกลงปรงใจกันนะ หาเวลาพักผ่อน หาเวลาที่จะได้มาใช้เวลาอยู่ร่วมกันบ้างนะคะ เออ เร็วๆนี้แหละคุณจะได้เจอกันนะคะ ถ้าคู่คู่ของคุณกับคุณไม่ค่อยจะได้เจอกัน ไม่มีเวลาตรงกันสักเท่าไหร่นะ อืม หาเวลามาเจอกันบ้างเนาะนะคะ เพื่อกระชับความรักความสัมพันธ์นะคะ มีเกณฑ์การแต่งงานนะ อาจจะได้ตกลงปรงใจที่จะแต่งงาน เออ มีความเป็นไปได้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กับคนที่เขาอยากบอกคุณ ว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากที่สุดนะ ก็ขอให้คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ ได้เจอรักแท้ ได้เจอคู่แท้ เป็นความรักที่มั่นคงยืนยาวนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ถ้าอยากเช็คดวงส่วนตัวก็ทักมาถามรายละเอียดได้นะคะ ที่ Moon Star เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ เราแปะ ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่ description แล้วเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของเรานะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ